ส่วนราชการพุทธศาสนิกชนค่ะนุ่งโจงแต่งไทยตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะในโครงการถนนสายบุญนำสู่การสร้างสุขจังหวัดลพบุรีค่ะ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีค่ะได้จัดกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งโครงการถนนสายบุญนำสู่การสร้างสุขจังหวัดลพบุรีประจำปีงบประมาณ 2567 ด้วยการนุ่งโจงแต่งไทยทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อสร้างอัตลักษณ์และเป็นอีกซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของคนลพบุรีในการนุ่งโจงแต่งไทยร่วมทำบุญโดยมีพระครูวรธรรมานุกิจเจ้าคณะตำบลป่าตาลเจ้าวาดวัดเมืองใหม่ได้นำพระสงฆ์9รูปจากวัดเมืองใหม่ออกรับบิณฑบาตในการนี้นะคะนายวิษณุประภาสนานันท์นายอำเภอเมืองลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนและนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าร่วมกิจกรรมทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้แสดงออกถึงความเอื้ออาทรแบ่งปันร่วมการสืบทอดพระพุทธศาสนาเพื่อรักษาประเพณีอันดีงามของไทยซึ่งการตักบาตรครั้งนี้ค่ะพระภิกษุสงฆ์จะได้นำข้าวสารอาหารแห้งบางส่วนไปช่วยเหลือแก่ผู้ยากไร้ในชุมชนต่อไปด้วย โครงการถนนสายบุญนำสู่การสร้างสุขจังหวัดลพบุรีประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีจัดให้มีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 9 รูปทุกวันอังคารสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนณลานวัฒนธรรมหน้าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี